นี่ฮาววันนี้พบกับพี่ฟิล์มอีกแล้วนะครับใน Brookhaven วันนี้นะครับเราอยู่กับน้องๆ FC ของเราเช่นเคยเลย วันนี้ก็คือแบบเราเปิดที่มาด้วยแบบอะไรใหม่ๆนะครับวันนี้เราหนีห่าวกันนั่นเองเพราะว่าวันนี้เราจะมากับเทศกาลตรุษจีนกันนั่นเองนะครับผม โดยวันนี้นะครับเราจะจัดงานตรุษจีนใน Brookhaven ขึ้นมา ซึ่งงานตรุษจีนของเราในวันนี้มีชื่อว่า Happy ตรุษจีน Day นั่นเอง เป็นงานแบบ feel carnival นั่นเองนะครับผมแต่จะแบบเป็นงานเทศกาลโดยที่เราจะใช้บริเวณนะครับจุดเกิดนี้นะครับในการทำงานตรุษจีนของเราในรอบนี้นั่นเองแล้วก็มีด้านหลังมันมีการตกแต่งนะครับผมโอ้สวยงามอลังการมากนะครับมีมังกรเนาะสองฝั่งมีมังกรสีแดงแล้วก็มังกรสีทองพร้อมกับเสาตรงกลางนะครับอุ้ยอลังการมาก และได้เปลี่ยนบรรยากาศนะครับบริเวณรอบๆ Brookhaven นะให้มีความเป็นสีแดงมากขึ้นนั่นเองนะครับผมอุ้ยใช้ได้เลยมีความเป็นจีนมากสำหรับวันนี้นะครับผมงานตรุษจีนของเราก็มีน้องๆจากกลุ่มทำคลิปของเรานะครับนี่เลยมาทำคลิปกับเราเหมือนเดิมเลยนั่นเองสำหรับใครนะครับที่อยากจะเข้ามาทำคลิปด้วยกันอย่าลืมเลยนะที่จะกดติดตามกดไลค์คลิปนี้และที่สำคัญนะครับอย่าลืมเลยที่จะกดเข้ากลุ่มทำคลิปด้านล่างให้กันด้วยนะครับแล้วก็อยากให้ทำคลิปอะไรเพิ่มเติมก็อย่าลืมเมนเอาไว้ให้กันด้วยนะครับโดยในรอบนี้ของเรานะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันก่อนว่ามีน้องๆคนไหนนะครับเข้ามาทำคลิปกับเราในวันนี้บ้างนั่นเอง เรามาเริ่มจากฝั่งนี้กันก่อนเลยแล้วกันนะครับผมกับน้องคนนี้โอ้มาด้วยชุดอันสวยงามอันนี้ใครน้องคิวของเรานั่นเองคนต่อมานะครับมีความเป็นเฮ้ยฮองไทเฮามากเป็นน้องเอิร์ธนะครับผมโอ้คนต่อมานี่มีปีกนะครับโอ้โหปีกแดงมาด้วยชุดแดงเลยทีเดียวสวยงามมากคนต่อมาก็จะเป็นในส่วนของน้องวูดี้นะครับอันนี้เป็นผีจีนบ่โอ้กระโดดได้ด้วยน่ากลัวมากคนต่อมานะครับอันนี้เป็นนักแข่งเหรอน้องเวของเรานะครับน้องเฟรมก็มาด้วยชุดนะครับเป็นแบบเหมือนอะไรไหว้เจ้าใช่ไหมใช้ได้คนต่อมาด้านนี้เลยนะครับผมเสื้อสวยมากสามารถซื้อได้นะครับด้านล่างเลยนะครับผมจากกลุ่มผมเป็นแมวนั่นเองไปอุดหนุนกันได้นะครับผมนี่ก็จะเป็นน้องมาของเราคนต่อมานะครับผมเป็นน้องมุกนะครับโอ้น้องภูนะครับโอ้หน้าขาวมากคนต่อมาก็จะเป็นน้องนะโมน้องปาล์มน้องเอกนะครับและน้องคิมชีนั่นเอง และนี่นะครับก็คือคนที่จะมาทำคลิปกับเราในวันนี้นั่นเองนะครับผมถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราจะให้น้องๆทุกคนนะครับแยกย้ายกันไปประจำร้านของตัวเองได้เลยเชิญเลยครับแยกย้าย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 โดยในวันนี้เนาะงานตรุษจีนของเรานะครับน้องๆก็สามารถทำในส่วนของร้านค้าต่างๆได้เลยนะครับจะเป็นร้านของคาวก็ได้นะหรือว่าจะเป็นร้านของหวานนะครับพวกผลไม้มงคลอะไรประมาณนี้ก็สามารถยกเข้ามาใน Brookhaven รอบนี้ได้เนาะเพราะว่าก็จะมีพวกส้มอย่างนี้เนาะเรื่องความโชคลาภในวันตรุษจีนนะครับผมองุ่นเรื่องความรุ่งเรือง รุ่งเรืองมากขึ้นเดี๋ยวเราขอลบไอ้เต็นท์ให้ก่อนนะครับผมน้องๆจะได้แต่งกันแบบเต็มที่เลยนะครับผมมาตั้งอลังการอลังการได้เลยและในส่วนเรื่องของนะครับร้านขายผลไม้นี้สามารถทำได้นะครับจะเป็นร้านขายของหวานอย่างนี้เนาะจะเป็นขนมเทียนขนมต่างๆนะครับขนมมงคลในวันตรุษจีนเนี่ยสามารถยกเข้ามาใน Brookhaven รอบนี้ได้เลยนะครับเพราะว่าโจทย์ของเราในวันนี้คือเทศกาลงานตรุษจีนนั่นเองเราก็จะสามารถยกทุกอย่างนะครับที่เกี่ยวกับงานวันตรุษจีนเข้ามาในวันนี้ได้เลยนั่นเองจะเป็นร้านขายนะครับผมในส่วนของชุดไหว้เจ้าชุดไหว้บรรพบุรุษนะครับก็สามารถเปิดได้จะเป็นกระถางธูปนะครับเทียนแดงเงี้ยขายได้เลยเต็มที่หรือจะเป็นกระดาษเงินกระดาษทองนะครับชุดไหว้เจ้าที่ก็สามารถจัดมาได้เลยร้านขายโคมไฟ ก็ทำได้นะครับป้ายติดประตูเงี้ยของตกแต่งนะครับในช่วงของเทศกาลเนี่ยสามารถยกมาได้เลยนะครับแบบเต็มที่เลย โดยวันนี้เราจะให้แต่งตัวนะครับคุมในธีมนะสีสดใสนั่นเองเนาะหรือว่าจะเป็นสีแดงก็ได้นะครับแล้วแต่น้องๆอยากจะ create สร้างสรรค์กันได้เลยนะครับขอแบบเลิศๆขอแบบปังๆเลยนั่นเองนะครับผมสำหรับร้านในวันนี้เฮ้ยอันนี้คือจะทำศาลเจ้าเลยเหรอเอ้ยใช้ได้อันนี้ก็จะเป็นน้องมาร์ทนะครับกับน้องมุกอันนี้เลือกจะทำศาลเจ้านั่นเองส่วนตรงด้านนี้นะครับน้องคิวเลิฟเหมือนจะเป็นเวทีอะไรสักอย่างหนึ่งไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันเวทีงิวหรือเปล่า รอดูรอดูส่วนร้านอื่นๆนะครับก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างกันแล้วด้วยตรงนี้เหมือนมีร้านขายผลไม้นะครับผมร้านขายเกาลัดก็มาเหมือนกันน้องครีมชีสอันนี้ไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะครับแต่เหมือนกำลังค่อยๆเริ่มทำอยู่หรือเปล่า สีสันเริ่มมาแล้วนะครับผมกับเทศกาลงานตรุษจีนในวันนี้ของเรานะครับผม Happy ตรุษจีน Day นะครับผม Happy New Year เนาะเพราะว่าตรุษจีนเนี่ยจะเป็นปีใหม่เนาะของจีนนั่นเองเนาะเป็นของคนจีน เลิศๆเลยเริ่มทำกันเลยนะครับขอแบบสวยๆเนอะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเดินดูนะครับผมว่าแต่ละหลังเนี่ยเขาจะทำอะไรกันนะครับแล้วตอนนี้แบบไปถึงกี่เปอร์เซ็นต์แล้วพอตอนนี้แบบเอ้ยเริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับผมแบบมีความเป็นรูปเป็นทรงเป็นเซิงแล้วใช้ได้เลยตรงนี้ศาลเจ้าดูแบบเหมือนใกล้จะเสร็จแล้วหรือเปล่าน่าจะเหลือแค่ย้อมสีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้ทำศาลเจ้าเนาะโอ้ใหญ่โตมากอันนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยศาลเจ้าอันนี้
5ครับ
5% หนูจะทำใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอครับหรือมันต้องละเอียดมากเหรอมันละเอียดขนาดนั้นเลยเหรออ๋อ
50% ครับ
50% แล้วตรงนี้แบบสวยนะอันนี้คอนเซ็ปต์ของเรามีไหมเอ่ยเป็นศาลเจ้าแบบไหน
ไม่มีครับ
ไม่มีเลยเราทำแบบนี้เลยไม่มีคอนเซปต์อะไรทั้งสิ้นแล้วสีล่ะสีจะเป็นยังไงสีเนี่ยจะทำสีอะไร
แดงแดงส้มครับ
แดงกับส้มแล้วไม่มีสีเหลืองเนาะเป็นแดงกับส้มเลยโอเค ก็ถือว่าดูน่าจะพอเป็นรูปเป็นร่างนะศาลเจ้าสวยงามอลังการใช้ได้ใช้ได้ส่วนหลังอื่นๆก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างกันแล้วหลังนี้ก็ดูดีแล้วนะครับผมใช้ได้เลยโคมไฟจีนเนอะเป็นร้านขายโคมไฟจีนเฮ้ยอะไรวะเนี่ยทำไมมานั่งอะไรตรงนี้เขาใช้เก้าอี้ทำหรือเปล่า กว่าจะเดินออกจากร้านได้นะครับต้องนั่งแล้วนั่งอีกเนาะนั่งแบบสี่แบบตลบนะนั่งแล้วนั่งอีกสวัสดีน้องหนูน้องปรามโอ้มีมังกรด้วยหิ้วมังกรมาด้วยอันนี้ร้านอะไรเอ่ยเกาลัดบอก อันนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วร้านเกาลัดครับผมน้องปาล์ม
ขณะนี้ร้านสักประมาณ40%ค่ะ
มาแล้ว 40% เราจะมีการตกแต่งอะไรเพิ่มเติมอีกไหม
ก็อาจจะมีเพิ่มเติมส่วนบนหลังคาและข้างในร้านค่ะ
บนหลังคาแล้วก็ข้างในร้านเพิ่มเข้ามาอีกเนาะให้มันครบ 100% ของเราใช้ได้ใช้ได้สวยเลยแหละเป็นสี่เหลี่ยมเป็นร้านสี่เหลี่ยมส่วนร้านอื่นๆก็เริ่มดูแบบดูดีแล้วดูเป็นรูปเป็นร่างแล้วอันนี้หน่อยดูร้านซาลาเปาหน่อยสวัสดีครับร้านซาลาเปาโอ้ดูดีเลยหนูมาซูชิสายพานมากกว่าร้านซาลาเปาอีกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้ร้านอะไรร้านหนูคือร้านอะไรเนี่ย
ซาลาเปาสายพานครับ
อ๋อ เป็นร้านซาลาเปาสายพานก็เลยเป็นแบบนี้โอ้โอเคโอเค บ้านเราร้านเรามืดมากเลยนะจะพูดบ้านเราเมื่อกี้เนี่ยร้านเรามืดมากมืดทึบเลยเราติดไฟหน่อยไหม
กำลังจะดี
เออมันเป็นคอนเซปต์ร้านมันเป็นยังไงเอ่ยร้านซาลาเปาสายพานเราเนี่ย
ก็จะเป็นประมาณว่าแบบพวกของแบบติ่มซำที่เป็นแบบพวกซาลาเปาอะไรแบบนี้นะก็จะเป็นแบบว่าส่งทำจากครัวตรงนี้แล้วก็ส่งตั้งแต่ตรงนี้แล้วก็ไปนั้นตรง
ก็จะคล้ายๆซูชิสายพานอะไรประมาณนั้นเลยอ๋อโอเคก็ถือว่าโอเคเข้าใจได้ส่วนตรงด้านนี้นะครับร้านขายของต้อนรับเทศกาลตรุษจีน by น้องวูดดี้ของเราเนี่ยร้านมืดมากพวกสูขึ้นมายอมติดไฟกันเลยแหมมืดทุกร้านเลยติดไฟกันด้วยนะครับทุกคนสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือทุกคนต้องติดไฟนะครับผมสำคัญมากไม่ติดไฟเนี่ยมันจะนะมันจะมืดมากเลยมองกันไม่เห็นนะเวทีนี่เป็นเวทีอะไรเวทีงิ้วบอสวัสดีครับเจ้าของเวทีอยู่ไหมนี่ฮัลโหลฮัลโหล
ค่ะ
ฮัลโหลครับได้ยินไหมเอ่ย
ได้ยินค่ะสวัสดีค่ะ
เวทีงิ้วเราเป็นยังไงบ้างเรามีคอนเซปต์ยังไงอลังการใช้ได้เลย
ก็จะเป็น feel แบบว่านกยูงอะไรประมาณนี้ค่ะ
เป็นนกยูงสีอะไรมีความเป็นนกยูงนะอยากแบบอยากรู้สีของนกยูงแล้วจะออกมาเป็นสีประมาณไหน
จะเป็นออกเขียวน้ำเงินแล้วก็เป็นเข้มบวกกับเขียวเข้มนิดนึงค่ะ
อันนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วเราได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้ในส่วนของเวทีของเรา
ถ้าสำหรับหนูนะคะก็ประมาณ30-40แล้ว
อ๋อโอเคว่าใกล้เสร็จแล้วสู้ๆครับทุกร้านตั้งใจทำเนอะเดี๋ยวพี่ก็จะดูตอนที่น้องๆทำเสร็จทีเดียวเลยแล้วกันนะครับเราจะไปเดินดูกันว่าแต่ละร้านจะออกมาเป็นประมาณไหนกันนั่นเองเดี๋ยวรอดูเลยเนอะโอเคโอเคตั้งใจทำนะครับ
1 hour later.
โอเคครับผมทุกคนได้เวลาไปเดินดูกันแล้วนะครับผมว่าในตลาดนะครับในวันตรุษจีนของเราเนาะกับเทศกาลวันตรุษจีนของเราจะมีการตกแต่งแบบไหนกันบ้างมีอะไรมาเปิดในนี้กันบ้างนะครับผมโอ้ร้านนี้ร้านแรกเลยเป็นร้านโคมไฟนั่นเองอันนี้เป็นของน้องนโมสวัสดีครับน้องนโม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโอ้ร้านสวยมากเลยน้องนโมอันนี้เป็นร้านอะไรเอ่ย
ร้านโคบายค่ะหรือว่าค่ะ
สวยเลิศมากโอ้ยสุดยอดมากไหนพาทัวร์ในร้านหน่อยเลยปา
เชิญเลยค่ะคุณลูกค้าตรงนี้นะคะก็ข้างในนะคะก็จะมี
เลิศเลิศ
1 hour later.
ไฟหลายแบบหลายสีนะคะให้ลูกค้าได้เลยค่ะแล้วก็ตรงนี้นะคะก็เป็นจุดที่จ่ายตังค์นะคะป้ายอาจจะดูนะคะ
ไปเกาลัดหนูขายเกาลัดได้เหรอครับ
แล้วก็ตรงนี้นะคะ ไม่ขายค่ะป้ายมันบั๊กค่ะ
นึกว่าหนูขายเกาลัดด้วยแล้วขายโคมไฟพร้อมกับขายเกาลัดไปด้วยเลยโอ้โอเคโอเคสวยมากร้านโอ้อันนี้อะไรครับอะไรนะ
ตรงนี้นะคะก็เป็น ตรงนี้เป็นที่นั่งของลูกค้าค่ะพูดได้นะคะใครเมื่อยก็มาสามารถมานั่งได้เลยค่ะ
แล้วพี่นั่งได้ไหมตรงนี้เนี่ย
นั่งได้ค่ะ
กลายเป็นผู้สูงอายุเรียบร้อยแล้ว1แมตช์โอเคสวยงามสวยงามนะครับผมสำหรับร้านนี้ดูดีมากชอบชอบชอบ create แล้วการแต่งตัวหนูนี่ได้ inspiration มาจากอะไรพี่อยากรู้มากเลย <laughs> การแต่งตัวแบบ มีความขาวมี inspiration ในการแต่งตัวไหมเอ่ย
พอดีว่าหนูใช้แม่เด็กตอนสายมาหน้าค่ะ
โอเค โอ้พี่ต้องไปหามาใช้บ้างแล้วขาวโดนใจพี่เหลือเกินชอบชอบชอบโอเคเลิศเลิศเลยมาดูร้านต่อมากันบ้างครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
เออเสียงน้องเอกไม่ได้โอ้ยเปิดไมค์แทบจะน้อยมากเลยในคลิปสวัสดีครับได้ยินเสียงน้องเอกแล้วแบบเป็นบุญหูมากวันนี้ร้านอะไรเอ่ยน้องเอก
ซึ่งร้านเรานะคะจะขายเป็นกระดาษเงินค่ะ
แล้วกระดาษทองล่ะ
กระดาษเงิน
แล้วกระดาษทองเราขายแค่กระดาษเงินเลยกระดาษทองไปหาซื้อร้านอื่นอย่างเงี้ยเหรอเอ้ยขายไปด้วยเลยได้ไหมล่ะกระดาษเงินกระดาษทองไปเลย
กระดาษทองค่ะกระดาษทองเราก็มีค่ะ
อ๋อเป็นชื่อร้านคอนเซปต์โอ้ยใช้ได้อุ้ยสวยนะเนี่ยร้านเรามีความแบบไม่ใหญ่มากเนาะมินิมินิพอดีพอดีอ่ะพูดคอนเซปต์ร้านมาเลยเลิศๆเลย
คอนเซปต์ร้านนะคะก็จะมาเป็นแบบแนวจีนๆออกแบบใหม่ๆค่ะ
เออจริงสวยสวยแบบใหม่จริงแบบเหมือนเรือเลยอ่ะบ้านแบบมีความเป็นเรือใช่ไหมล่ะเหมือนเรือกำลังอุ้มเงินอุ้มทองอยู่เนาะเออใช้ได้สวยงามมากการตกแต่งร้าน create มากเลยนะพี่ชอบเลยนะครับร้านนี้ในเรื่องของการตกแต่งเนาะสวยงามมากเอามาด้านนี้กันหน่อยเวทีเขาเสร็จแล้วทุกคนเป็นเวทีนกยุงนั่นเองนะครับผมตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วอุ้ยมีเจ้าแม่กวนอิมด้วยอยู่บริเวณด้านบนนะครับผมอันนี้เป็นองค์จำลองเจ้าแม่กวนอิมนะครับผมสวยงามมากและอันนี้ก็เป็นเวทีที่มีความแบบใช้นะครับในส่วนของลำแพงนกยุงเนาะบริเวณหางนกยุงนี่ครับผมเนาะเป็นการดีไซน์ที่เหมือนหางนกยุงสีเขียวสวยงามเลยนะครับผม create มากเลยในเรื่องของการตกแต่งสวยจริงสวยจริงอลังการมากอลังการจริงๆส่วนด้านนี้ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของศาลเจ้านั่นเองเนาะศาลเจ้าของเราในรอบนี้ก็จะเป็นของน้องมาร์ทเนาะตอนแรกที่น้องมาร์ทเปิดไมค์เอาไว้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยโอ้นี่อุ้ยมีเทพนะครับอยู่ตรงด้านนี้ด้วยนะครับสวยงามมากอลังการมากเลยนะครับมีความแบบมีเทพเจ้าต่างๆนะครับอยู่มุมๆเนาะเหมือนศาลเจ้าอยู่นะเหมือนศาลเจ้าเลิศๆเลยสวยงามรายละเอียดการตกแต่งด้านหน้าก็ต้องบอกเลยว่ามีรายละเอียดใช้ได้เลยรายละเอียดดีมากนะครับมีในการใช้สีเนาะแบบสมัยก่อนคนจีนเขาจะมีความแบบสีฟ้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็มีการใส่สีฟ้านะครับปนกับสีแดงเข้ามาด้วย สวยงามมากขึ้นเลยนะครับแบบไม่ใช่แค่แดงเหลืองและมีการใส่สีฟ้าเข้ามาด้วยทำให้มันลงตัวมากขึ้นนะสวยมากเอามาดูกับร้านต่อมากันบ้างนี่ไงเจ้าของร้านเกาลัดตัวจริงนี่ครับผมสวัสดีครับ
อืมสวัสดีค่ะนี่ฮะ
นี่ฮาว
คุณลูกค้าจะรับเกาลัดถุงเล็ก60 บาทหรือเกาลัดถุงใหญ่120 บาท
อันนี้ขายเกาลัดเลย
ลูกค้าจะรับเป็นขนาดไหนคะ
มีสองขนาดเหรอครับ
ใช่ค่ะ
มีเป็นขนาดเท่าไหร่นะเมื่อกี้นี้ขอมาอีกทีหนึ่ง
ขนาดเล็ก60 บาทและขนาดใหญ่120 บาท
มีขนาดเล็กแล้วก็ขนาดใหญ่ใช่ไหมโอเคน่ากินมากอันนี้เตาคั่วเกาลัดใช่ไหมเนี่ย เลิศเลิศเลย
ใช่ ต่อเลยค่ะร้อนๆเลยค่ะ
สวยงามร้านดูดีมากเลยนะครับเหมือนวังจีนเลยร้านด้านหน้านะครับมีการทำแบบตรงนู้นตรงนี้รู้สึกเหมือนเฮ้ยมันได้ feel วังจีนนะใช้ได้ใช้ได้สำหรับร้านเกาลัดนะครับผมมาดูกับร้านฝั่งนี้กันบ้างกับร้านขายชุดตรุษจีนกี่เผาโอ้สวยๆทั้งนั้นเลยสวัสดีครับโอ้อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
อันนี้คือร้านขายชุดตรุษจีนนะคะ จุดนี้คือจุดเลือกชุดตรุษจีนค่ะ
อันนี้คือขายยังไงเอ่ยเป็นขายอย่างเดียวเหรอไม่มีเช่าให้ใส่เดินแบบใส่จีนเดินเหรอ
ส่วน ไม่ให้เช่าค่ะนี่ค่ะจุดเช่าอยู่นี่ค่ะ
อ๋อจุดเช่าก็มุมนี้โอเค
จุดเช่าชุด
ก็เลิศ
ก็ชุดจะเป็นราคา 259 บาทนะคะและจุดนี้คือจุดเปลี่ยนชุดค่ะ
ครับ อันนี้เป็นห้องเปลี่ยนชุดใช่ไหมโอเคมีห้องเปลี่ยนชุดสวยงามแบบงานแบบนี้ก็จะขาดร้านเช่าชุดไปไม่ได้เนาะ
ใช่ค่ะ
เผื่อใครอยากแบบเข้าถึงความเป็นจีนมากขึ้นก็ต้องมีการแต่งตัวถูกไหมใช้ได้ใช้ได้อุ้ยอันนี้ได้ไอเดียมาจากไหนอ่ะสวยงามมากเลยจริงๆทำดีทำดี
คือหนูเคยไปเที่ยวแล้วหนูก็ไปร้านเช่าชุดมา
ครับผม
หนูก็เลย
เอาแต่ความเป็นจริงมาใส่ใช้ได้ใช้ได้สวยมากครับเลิศเลิศเลยอันนี้มีตู้
ไอเดียนี้
ATM ด้วยป่ะโอ้ยเลิศเลิศสวยสวย
เผื่อไม่มีเงิน
มาด้านนี้กันบ้างนะครับผมกับซาลาเปาสายพานของเรานั่นเองพุ่มไม้เยอะมากนะครับเป็นเหมือนประตูแบบเดินเข้าไปแล้วแบบเหมือนออเซเว่นอะติ๊งนิงอะไรอย่างเงี้ยสวัสดีครับเจ้าของร้านอยู่ไหมเอ่ย
ครับอยู่นี่ครับ
เอาต้องนั่งตรงไหนพี่ต้องนั่งตรงไหนตรงนี้ป่ะ จะได้ใกล้ชิดมากขึ้นว่ามาเลิศเลิศ
ใช่ โดยร้านเรานะคะก็จะมีซาลาเปาไส้เค็มซาลาเปาไส้หวานแล้วก็อันนี้จะเป็นถึงตังรัวครับแล้วก็อันนี้จะเป็นอาหารไม่ว่างครับอาหารไม่ว่าง
เออ โอเค อาหารไม่ว่างแล้วอาหารว่างอยู่ไหนล่ะ <chuckles>
ถ้าอาหารว่างเดี๋ยวจานเปล่าครับ
โอ้ ไม่ว่าเราเข้าใจอะไรผิดนะเนี่ยเราเข้าใจอะไรผิดนะเนี่ยเราเอาหมูเด้งมาทำด้วยเหรอเมื่อกี้เห็นถือหมูเด้งเมื่อกี้แบบแล้วเอาเนื้อ
อ๋ออันนี้เป็นขายของที่ระลึกค่ะ
โอ้ก็นึกว่าเอาหมูเด้งมาทำซาลาเปาซะแล้วโอ้น่ากลัวนี่ร้านเราใช้เนื้อหมูเด้งด้วยคุณเป็นตาย่านแท้
<laughs>
ถือว่าน่ากลัวเลยมาดูกับร้านนี้กันบ้างนะครับกับคาเฟ่นั่นเองอุ้ยความแบบแดงๆเดิงๆนะสวัสดีครับเจ้าของคาเฟ่อยู่ไหมเนี่ยสวัสดีสวัสดีครับโอเคเจ้าของคาเฟ่แบบหายไปไหนก็ไม่รู้นะครับผมแต่ก็ในร้านเขาก็จะมีความแบบมีจุดเป็นรถให้เล่นแล้วก็มีที่นั่งพักนะครับสำหรับลูกค้า ของรางวัลต่างๆก็เหมือนอั่งเปาอะไรอย่างงี้ปะก็เหมือนเป็นคาเฟ่แจกอั่งเปาสวยงามเลยมาดูกับร้านต่อมากันบ้างนะครับผมกับร้านขายของต้อนรับเทศกาลตรุษจีนนั่นเองมีห้องจุดพลุด้วยเก๋มากนะครับผมจ่ายตังค์ด้านในได้เลยนี่ก็มีพลุ300นะครับผมสำหรับใครอยากจุดพลุเนาะเปิดเลิกเปิดไทยก็สามารถมาซื้อพลุร้านนี้ได้ส่วนตรงด้านนี้ก็เป็นจุดคิดเงินนะครับผม ว่าแบบตรุษจีนก็ต้องมีการจุดพลุกันเนาะเพื่อเอาเลิกเอาชัยโอเคนี่ห้องจุดพลุเขาใช้ได้ใช้ได้โอเคครับอันนี้ก็จะเป็นนะครับในส่วนของงานเทศกาลตรุษจีนของเรานั่นเองมีความแบบมีทั้งศาลเจ้ามีเวทีนะครับผมเพียบพร้อมมากมีหลายอย่างให้เราได้เดินดูเดินชมกันมากสวยๆทั้งนั้นเลย แต่ก็ต้องมีที่หนึ่งนะครับประจำคลิปนี้เราจะมารอดูกันว่าใครจะเป็นที่หนึ่งเดี๋ยวขอรวมคะแนนสักครู่ทุกคนคะแนนเป็นเอกฉันท์แล้วนะครับผมเราให้ทุกคนเป็นที่หนึ่งไปเลยแล้วกันครับโอเคครับผมสำหรับใครนะครับผมที่อยากจะเข้ามาทำคลิปแบบนี้ด้วยกันก็อย่าลืมนะครับที่จะกดติดตามกดไลค์คลิปนี้และที่สำคัญนะครับอย่าลืมเลยนะครับที่จะกดเข้า Discord ใต้ description ให้กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บายบุยนะครับเจอกันครับ